ค่ะ
สวัสดีครับ Freunde.
สวัสดีค่ะ
Wir, สวัสดี ครับ wir, wir fahren jetzt mal zum Restaurant.
Where we go? อ่าไปร้านอาหารไทยค่ะ
Thai-Restaurant. It was not eight years, maybe five years. Five years.
ประมาณ ห้าปี
Uh, let's see, let's see how they are. Huh?
Yes. เพิ่นว่าร้านนี้เพิ่นเคยไปครั้งที่แล้วห้าปีที่แล้วค่ะ เราลองไปดูกันในดามสตัดเนี่ยค่ะ
Heute nur Frühstück. Also ich jedenfalls. Kein Mittagessen. Damit wir heute Abend im Ban Thai hungrig sind. Ne?
เพิ่นบอกว่ามื้อนี้พากันกินแต่อาหารเช้าค่ะ ตอนเที่ยงบ่ได้กินข้าวจะเก็บท้องไว้กินตอนแลง ตอนนี้ประมาณสองทุ่มค่ะ กินข้าวร้านอาหารไทย ไปต่อค่ะ ตอนนี้สองทุ่มนะคะ ตอนนี้สองทุ่ม ดูยังสว่างอยู่เลยค่ะ คนก็มารอรถกันอยู่ตรงนั้นเป็นท่ารถ มาถึงข้างหน้าค่ะ นี่เป็นร้านอาหารมาค่ะ เข้าไปข้างใน ตรงนี้ก็จะเป็นเมนูต่างๆที่ให้เบิ่งข้างนอกค่ะ เข้ามาข้างใน สวัสดีค่ะ
Für zwei Personen bitte.
สวัสดีค่ะ เต้น
สวัสดีครับ Jetzt sind wir im Thai-Restaurant.
รอค่ะ
Ich habe gerade gesehen, die haben hier sogar Som Tam Thai.
มี ส้มตำนำค่ะ
Aber heu- heute vielleicht nicht.
กำลังรอ รอมารับออเดอร์อยู่ค่ะ ร้านกว้างอยู่นะคะ เขาตกแต่งด้วยไม้ค่ะ ประดับด้วยไม้ สวยงามค่ะ Lecker.
Kann man essen?
Kann man essen. ค่ะออกมาโอ้โห อิ่มตัวแตกเลยค่ะ กินหลายเมนูแต่ข้างในจะมืดๆหน่อยนึงกับบัไดทายให้เบิ่งนะคะ
Freunde, es war lecker und wir haben viel zu viel gegessen.
อร่อย อร่อย <laughs> แล้วก็กินเยอะ
อร่อยไหม ใช่ใช
คอย คอย่สั่งเอ่อแค่ starter starter ก็จะเป็นเหมือน เอ่ออิหยังก็ปอเปี๊ยะอ่าเอ่ออิหยังก็มีปอเปี๊ยะทอด มีอ่า ขนมปังหน้าหมู แล้วก็มีอ่าสวัสดีค่ะ
ครับ
เจอคนไทย แล้วก็อิหยังก็ เป็นสเต๊ะอ่าไก่สเต๊ะหมูสเต๊ะค่ะ ที่นี่ แค่กิน starter ก็อิ่ม ยังมีต่ออีกค่ะ เพราะว่าเราได้สั่งไปแล้วเราก็ต้องกิน ก็คืออ่าปลานิลลุยสวน แล้วก็ของเพิ่นสั่ง What you order? เนื้อเนื้อผัด
Äh, Pat Plik Noir.
ผัดพริกเนื้อค่ะ ผัดพริกเนื้อ
Und ลาบไก่
แล้วก็ลาบไก่อีก แล้วเขาก็ให้ข้าวมาโถใหญ่ๆเลยค่ะ มีเบียร์ก็คือเบียร์สิงห์นะคะ เครื่องดื่มของเฮาน้ำเปล่าค่ะ
Lecker Bier singen. Lecker, lecker, lecker.
เบียร์สิงห์แซ่บไปค่ะมืดแล้วตอนนี้ ประมาณเกือบสี่ทุ่มแล้วค่ะ กินทุกอย่างเกลี้ยงค่ะ <laughs> ถึงถึงแม้ท้องจะบ่ไหวแต่ว่าใส่ปาก เพราะว่าเสียดายอาหารเนาะ กินหมดทุกอย่าง คนเสิร์ฟเพิ่นว่าอู้เพิ่นใจดีนะคะเพิ่นมาคุยนำเพิ่นมาเว้านำอะค่ะ เพิ่นบอกว่าให้ได้ภาษาก่อนนะ แล้วก็หางานทำประมาณนี้แหละ ให้เรียนภาษาให้ได้ก่อน <coughs> เพิ่นว่า <coughs> เพิ่นว่าโอ้กินเยอะจังเลยเพิ่นว่า กินหมดทุกอย่างเลย <coughs> กินหมดทุกอย่างอีหลีค่ะ เพื่อบ่ให้เป็น เสียเปล่า เสีย <coughs> อิ่มตัว แตก
Oh, der Sami ist satt.
<laughs> แต่สามีอิสซัส แต่สามีอิ่มมาก เงียบๆนะคะในเมือง คนพลุกพล่านแต่ตอนนี้สามทุ่มครึ่ง <coughs> โอ้ที่รัก I like McDonald's
<laughs> Yeah, but I I don't go in there now. You can go to <laughs> McDonald's the next time. It's for sure cheaper. <laughs> But the the Italian restaurants are much more expensive, so
อ๋อ
that is for sure.
ร้านอาหารอิตาเลียนก็อิตาเลียนก็จะแพงกว่า ไปค่ะ <coughs> พ้อกันใหม่ค่ะ มืดเนาะค่ะ